เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับในเกม Minecraft Minecraft Java หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า นะครับ ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะครับ ก็ถามว่าทำไมชุดเพชร <laughs> ใส่ชุดเพชรเลยเหรอ ก็ของเมื่อวานนี่แหละครับ ไป ไอ้ได้มาครับ ถามว่าทำไม ทำไมมาอยู่ที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เหรอครับ เอิมขอกลับมุมมองเดิมก่อน โอเค ผมจะให้ดูนะครับว่าทำไมผมมาอยู่แถวนี้ ผมเดินมาตั้งแต่ อ้าว ทำไมแผนที่มัน มันน่าจะบั๊กหรือเปล่า แต่ผมเดินมาจากข้างบนนี้ครับ จนมาเจอหมู่บ้าน ตอนนี้ผมได้ไม่ได้ปักแหล่งอยู่แถวนี้ก่อนครับ เพราะว่ายังไม่มีบ้านเป็นที่อยู่เลย วันนี้ถามว่าวันนี้จะมาทำอะไรครับ อาจจะต้องสำรวจ ผมได้ปักเวย์พอยต์ไว้ที่บ้านครับ วันนี้จะไปสำรวจโลกภายนอกนะครับ นี่คือบ้านของ นี่คือบ้านของบ้าน เอ บี ซี นะครับ ปราสาทหลังนู้นผมได้เคลียร์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม <coughs> เงียบของในกล่อง แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอปรับแผนที่ก่อน มันแหลก เฮ้ย กด เอ็ม เฮ้ย ไม่ใช่ ศัตรูปิดไปเหอะ เฮ้ย ปิดแล้วนี่นะ ทำไมมันแหลก น่าจะเป็นเพราะ นี่ครับ ผมเดินมาข้างบนใช่ไหม ผมเดินไปแค่ตรงนู้น ผมเดินมาจากข้างล่างเอาง่ายๆ ล่าง ล่างเป็นไอ้นั่น ผมพูดผิด โทษทีครับ โอเค เราไปสำรวจกันฝั่งนี้กันดีกว่า ตอนนี้ตอนอะไรเนี่ย เช้าหรือว่าเย็น อ๋อ ยังเป็นเช้าอยู่ เตียงผมน่าจะไว้ที่นี่ก่อน ผมกะจะสำรวจทั้งกลางคืนเลย ผมไม่ค่อยชอบไปที่ป่าสน วันนี้จะเจอมังกรหรือเปล่า อืม ไม่รู้นะ อีกาเต็มเลย อืม ตรงนี้มีวัว มีปลา แถวนี้มันก็โล่งเหมือนกันนะ น่ามาทำบ้านแถวๆนี้ ผมกะว่าจะทำบ้านแถวๆนี้แล้วกันนะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอมังกรหรือว่าอะไรที่พิเศษเลยครับ อยากเจอมังกร <laughs> เฮ้ยโล่ผมได้เอามาเปล่าวะ อ๋อโล่ใส่ไว้ก่อนเลย ป้องกันป้องกัน เราน่าจะยังไม่พร้อมแหละ เราเพิ่งจะเล่น เราไม่ใช่เก่งมาก แต่ถ้าเจอก็จะต้องพร้อมไฟครับ อืม อืม สำรวจ ผมไม่ได้เปิดให้ monster เกิดนะ เพราะว่า อัศวินมัน bug แต่ไอปราสาทนั้นมันเกิด เพราะว่าผมเปิดไว้ ผมเกือบตายแล้ว แต่ไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าตอนนั้นมันบ้านในบ้านมันเสียงดังผมฟาร์มในบ้านครับ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้อัดไว้นะครับ อืม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ที่ผมลงมอดแผนที่ไว้เพราะส่วนใหญ่ผมจะหลงบ้านมากเลยครับ คือ ผมเป็นคนที่เล่น Minecraft แล้วหลงตลอดเลย คือผจญภัยก็อยากผจญภัย จำทางบ้านก็อยากจะจำ <coughs> ไม่ค่อยสบายครับ เฮ้ย ผมยังไม่เจอบ้านไซคลอปเลย ผมอยากลองดูว่าบ้านเป็นยังไง มันอาจจะแหลกเพราะอะไรนะ เว้ย อุ้ยไปโอมน้ำแข็ง ลองไปสิ อาจจะมีอะไรก็ได้นะ มันโหลดเวิลด์ใหม่ มันอาจจะแหลก มันดีเลย ผมพลาดอะไรไปบางอย่างก็ขออภัยด้วยครับ บางทีผมต้องโฟกัสทั้งแผนที่แล้วก็ เอ่อ จอด้วยครับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย เออ เดี๋ยวขอตัดไปหน้าที่เจออะไรดีๆก่อนนะครับ อู้ เจอวาน ว้าว วาน <laughs> ตัวเบลเลอร์เลย <sighs> ผมไม่เจออะไรดีๆเลยตอนนี้ เดินเลาะขอบมาเพราะว่าฝั่งนู้นเป็นทะเล ผมยังไม่อยากออกทะเล เฮ้ย อย่ายุ่งนะ ไม่สบายก็ยังต้องอัด เพราะว่าอยาก อยากทำคลิป part นี้ยังไม่มีอะไรเลยมั้ง ผมขอ หรือว่า part นี้ต้องทำบ้านวะ น่าจะใช่ขอเวลากลับบ้านก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ ผม warp มาตรงนี้ ผมเมื่อกี้ <laughs> เกือบตายเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ไล่ผม เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี เอ้ย ตรงนั้นดีเหมือนกันนะ หินเราจะพอหรือเปล่านั่นแหละ ใครที่อยากได้ mod pack เอ่อ ใต้ลิงก์คำอธิบายนะครับ มี mod pack ที่ผมบอกอยู่ แต่ถ้าใครอยากได้ไปจริงก็ไปหาโหลดเอาครับ เราจะทำปราสาทหินหรือเปล่า เราต้องไปหาหินเพิ่ม อืม เฮ้ย จะมืดแล้ว โหเอ้ย เริ่มก่อสร้างยังมืดอีก ยังนอนไม่ได้ อันนี้เป็นที่รีดผมได้สร้างทั่งมา เอ็น พี ซี เฮ้ย นอนบ้านใคร โห นาย โอ้โห ขอตัดไปอัน โอเค มาละ นิ้วผมเป็นอะไรวะ มัน มันไม่ค่อย มันเหนืดเหนืด ผมกดอะไรบางอย่างไม่ค่อยโดน ผมจะสร้างใกล้ๆหมู่บ้าน เพราะว่าไม่อยาก ไม่อยากไปไหนไกล ความ คือจะสร้างบ้านแบบไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้นะ ผมกะยังไม่สร้างใหญ่เกินไป ตรงนี้ดีไหม ไม่ไกลเกินไป ไม่ใกล้เกินไป แถวนี้ก็น่าจะได้นะ ปราสาท ผมขอทำโครงก่อนนะ โอเคครับ มาแล้วครับ เมื่อกี้ยังไม่เสร็จครับ ต้องวิ่งกลับไปนอนก่อน ตอนนี้มันจะมืดแล้ว ยังสร้างไม่เสร็จเลยครับ ต้องไปฟาร์มหินต่อ สร้างปราสาทมันก็ยากจริงนะ ไม่ใช่เล่นๆนะ รอนอนก่อน ตัดไปเลย แต่ว่าฟาร์มหินที่ไหนเนี่ยนะครับ ที่กำลังเห็นเนี่ยว่า กำลังขุดหินตรงนี้ อยากจะตัดคลิปนะ เพราะว่าคลิปจะได้ไม่ไฟล์ไม่ใหญ่จะได้รู้กันเร็วๆ โอเค ตัดคลิป โอ้ พังอีกแล้ว โอ้ย หนอสูโอเคครับ โครงแค่นี้ก็ได้แล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ โครงแค่นี้ยังได้ โอเค ไปฟาร์มหินต่อครับ ไม่รอแล้ว โอเคครับ อืม สร้างบ้านต่อ คืออยากให้ทุกคนเห็นว่าเวลาผมสร้างสร้างไง คือมันก็มีคนทำแบบนี้แบบผมมาเยอะ ผมก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจก๊อปหรือว่าไม่รู้จริงๆนะ ไม่ ไม่รู้ว่าจะมีใครสร้างแบบผมไหม น่าอาจจะมีมั้ง แต่ผมสร้างเป็นปราสาทเล็กๆไว้ก่อน ไม่รู้พัดไหนจะได้ล่ามังกรก็ไม่รู้เหมือนกันผมฟาร์มหินมาตอนนี้เล่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้ว เกือบชั่วโมงแล้ว ไม่กี่นาทีครึ่งชั่วโมงหนึ่ง ฟาร์มของนานมาก ผมไม่เคยเล่น Minecraft อะไรที่แบบต้องฟาร์มของเยอะขนาดเนี้ยจะให้มันสูงกว่าเดิม อุ๊ย ตก ไม่ค่อยสบาย เป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้ฝนตก สภาพอากาศไม่ค่อยดีก็ ฝากดูแลทุก เอ่อ ฝากดูแลตัวรักษาตัวทุกคนด้วยครับ พูดไม่ค่อยเก่ง อืม อี พี นี้น่าจะยาวเลยแหละ น่าจะยาวกว่า อี พี ก่อน เพราะว่าต้องสร้าง อี พี นี้น่ายังไม่เสร็จ ผมว่า คือถ้าผม คือประจนภัยอ่ะ ผมประจนภัยได้ แต่รอสักนิดนึงครับ น่าจะ part สี่มั้งที่ต้องไปล่ามังกร อยากให้ทุกคน enjoy ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ตัวยังกากอยู่ วันนี้น่าจะลงคลิปไวกว่าเมื่อวาน เพราะว่าอัดแต่เช้าเลย ตอนนี้ประมาณเก้าโมง ผมก็อยากทำ คิว เอส เอ นะ แต่ ไม่รู้จะมีคนถามเปล่า อยากทำเหมือนกัน อยากทำแบบถามให้ผู้ชมถามผมว่า ถามถามอะไรก็ได้เออ น่า น่าจะทำมั้ง เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกัน ดีนะที่ผม เอามา ตอนแรกกะจะไม่ใช้อยู่แล้ว น่าจะไม่พอดูแล้ว ไม่ค่อยสบายเดี๋ยวค่อยไปกินยา อัดคลิปให้เสร็จก่อน คลิปนี้ยาวนะครับ สิบห้านาที โอ้ ไม่พอจริงๆด้วย โอเคครับผู้คนก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อไม่พลาด part สาม หรือว่า อี พี หลายๆ part นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ